โอเคนะคะ อ่ะถามก่อนค่ะความรู้สึกวันนี้มาเริ่มบวงสรวงเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเอาฤกษ์เอาชัยฮะตื่นเต้นเหมือนกันเนาะจะเปิดกล้องใหม่แล้วครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามด้วย
อ่ะพูดถึงเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องแบบเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง
เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหนุ่มครับที่ชอบทำส้มตำครับ แต่วันหนึ่งเขาดันจับพลัดจับผลูได้ไปเป็นเชฟในโรงแรม ซึ่งเป็นของอาทิตย์ครับที่เขาเคยมีคดีร่วมกันมา ไม่ถูกหน้ากันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็การที่เขาต้องมาเจอกันทุกวันน่ะนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้น
อ่ะให้น้องๆแบบแนะนำนิดนึงค่ะว่าแบบใครรับบทเป็นอะไร
ครับผมจาก
เจอกันเลย
เอ่อผมนะครับปีเตอร์นะครับผมรับบทเป็นปุ่นนะครับผมครับ
ผมผมบอสนะครับรับบทเป็นอาทิตย์ครับ
ครับผมโบนัสครับรับบทเป็นเต็งหนึ่งครับ
ครับผมแบงค์ครับรับบทเป็นมะยมครับ
อืมแต่ละคนแบบตอนรู้ว่าได้ได้เล่นบทเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อจริงๆแล้วตอนแรกที่ผมมาอ่านบทนะครับตัวละครว่ามันเป็นเขาเป็นคนตัวยังไงก็รู้สึกจริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าเป็นคนทำส้มตำครับผมผมก็ต้องไปฝึกทำตำส้มตำด้วยครับไปฝึกกินฝึกกินให้เหมือนแบบให้ให้มันรู้จักตัวละครจริงๆอะครับ
ครับก็ของผมก็ค่อนข้างใกล้ตัวครับตามจริงตอนอ่านบทก็รู้สึกว่า character ของบทมันดู bad bad นิดนึงซึ่งตัวผมเองปกติก็ไม่ต่างจากนั้นมากครับใช่ครับก็เลยคิดว่าไม่ยากมากครับที่เหลือก็เป็นเรื่องของการปรับเข้ากับเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันครับ
ครับอืม
ครับผมของผมก็จะเป็นอ่าบล็อกเกอร์ครับเต็งหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าคนที่คอยไปรีวิวร้านอาหารต่างๆไปรีวิวอะไรดีอะไรเด็ดอะไรเงี้ยครับผมก็จะค่อนข้างร่วมสมัยหน่อยๆนะครับเราก็ไปศึกษาดูตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ว่าเขาแบบว่ามีวิธีการวางตัววิธีการทำยังไงอะไรเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างจะใกล้ตัวพอสมควรครับก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผมตัวมะยมก็เป็นเชฟเหมือนกันครับใช่หลังจากที่รู้บทก็แต่ปกติผมเป็นคนกินอาหารเยอะอยู่แล้วครับจะกินไปทั่วดังนั้นก็พอรู้อาหารบ้างครับครับ
คุณโดนผมเล่นงานเลยนะถ้าคุณทำไม่ดีอะ
<laughs> ได้ได้
ถามผู้กำกับว่าทำไมถึงแบบทำแบบเรื่องราวนี้ขึ้นมาคะทำไมถึงแบบต้องเป็นพ่อค้าส้มตำหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกจากการที่ได้โปรเจกต์นี้มานะคะก็ไปอ่านนิยายมาก่อนครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเรื่องมันต่างจากซีรีส์วายเรื่องในปัจจุบันนี้ที่ส่วนมากจะเป็นแบบเอ่อในรั้วมหาลัยอะไรเงี้ยฮะอันนี้ก็แบบเหมือนเป็นอาชีพเลยเนาะเป็นวัยทำงานใช่ก็
โตขึ้น
ปกติก็จะอ่านกระแสในทวิตเรื่องซีรีส์วายเรื่องอื่นๆเขาก็จะแบบเออมีคนอยากเห็นในวัยทำงานบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ก็
อ่าอ่า
อืม
แตกต่างดีครับน่าสนใจ
พูดถึงเคมีนักแสดง ที่เราเลือกมาหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอน casting จริงๆมีหลายคนมากที่มา cast ทั้งฝั่ง Star Hunter แล้วก็เอ่อกันตนาครับ แต่ว่าอย่างอย่างคู่พี่อาทิตย์กับพี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาแบบ เขามีเคอย่างตำตำส้มตำแล้วโอบหลังอย่างเงี้ยฮะมันดูแบบอิ ใช่ไหมนะ พูดจริงหรือเปล่าค่ะส่วนของพี่แบงค์พี่โบเนาะเขาก็เป็นคู่กันมาอยู่แล้วครับ ก็ ง่ายๆค่ะทำงานสบายๆ
อ่านักแสดงแบบพอมาคู่กันอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง ครั้งอันนี้เจอกันเป็นครั้งแรกเลย
เออจริง ๆ รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมครับก็ฝึกเรียน acting มาด้วยกันก็พอมา cast ด้วยกันนะครับมันก็เลยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เคมีเลยมันเลยตรงกันครับ ครับผม
ครับผมผมก็เหมือนเหมือนของน้องครับ ความจริงก็รู้จักกันมาพักใหญ่ๆแล้วก่อนที่จะมีโปรเจกต์นี้ครับก็คือแบบไปเคยไปเที่ยวด้วยกันเคยไปปาร์ตี้กันบ้างครับก็พอรู้จักกันสนิทกันครับ
ใช่ครับ
ครับผมอย่างผมก็จะทำงานง่ายหน่อยครับเพราะว่าเรา อ่าร่วมโปรเจกต์กันตั้งแต่ซูเปอร์บอยครับผมแล้วก็ อ่าอยู่บ้านเดียวกันมา นอนด้วยกันมาก็ร่วมปีครับผมก็ค่อนข้างจะรู้กันว่า น้องชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะค่อนข้างทำงานกันง่ายครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
คุณคุณดูยังไม่ตื่นนะฮะ
เฮ้ยผมตื่นแล้ว ใช่
เป็นไงทำงานกับผมเป็นไงสบายไหม
สบายครับเพราะว่าพี่ผมนี่มืออาชีพอยู่แล้วดังนั้นใช่คุณมืออาชีพมากเลยนะผมก็เลยแบบมีอะไรก็เดี๋ยวคอยให้เขาตบตบผมเอาแล้วนะฮะ
จริงเหรอ
หมายถึงตบหน้า
ได้ฮะ เรื่องตบนี่ถนัด
<laughs> ตบหมายถึงแบบตบ skill การแสดงอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ
ครับผม
อันนี้ไม่ยากแล้วดูแบบทุกคนเคมีเข้ากันหมดแล้วเรียบร้อย
ครับ
อ่ะคาดหวังยังไงบ้างคะเรื่องนี้แต่ละคน ร่วมกับกันเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ประสบความสำเร็จมาก
ก็ ครับก็
กดดันกดดันครับกดดัน
กดดัน <laughs> กดดันเพราะว่า อย่างอย่างเรื่องที่ทำมาอย่างเงี้ยค่ะก็นักแสดงใหม่เหมือนกันแล้วเรื่องนี้ก็ อ่ะน้องยังพอมีผลงานมาบ้างครับแล้วก็เชื่อมือน้องค่ะตอนนี้ก็ศึกษาผลงานน้องอยู่ <laughs> ครับ
ครับตัวผมนะครับก็เอาเป็นว่าจะทำเต็มที่ ครับทำให้มันดีที่สุดนะครับในในความสามารถในตัวผมครับก็จะเอาออกมาให้หมดครับทุกมัดครับครับผม
ตัวผมเองผมเชื่อมั่นในทุกคนอยู่แล้วครับผมทั้งทีมงานแล้วก็ผู้กำกับหรือนักแสดงด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคาดหวังที่สุดก็คือผมต้องไม่ถ่วงครับ <laughs> ใช่ครับทำเต็มที่ครับผม
ครับ
ก็หลักๆก็ทำการบ้านหน้าที่ของเราครับทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ เชื่อใจทีมงานอยู่แล้วครับเชื่อใจผู้กำกับเชื่อใจแบบว่าทุกคนที่จะตั้งทุกคนน่าจะตั้งใจกันอยู่แล้วครับผมเราก็แค่ทำ part ของเราให้ดีก็พอครับก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับผม
ครับส่วนผมก็จะเต็มที่นะครับกับทุกๆงานที่ได้รับเข้ามานะฮะแล้วก็จะ ไปศึกษาเรื่องอาหารเพิ่มเติมดูนะครับผมนะครับเพื่อที่จะได้ รู้ว่าการเป็นเชฟเนี่ยมันรู้สึกยังไงจริงๆอะไรเงี้ยใช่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 
อืมให้ถึงจิตวิญญาณใช่ไหม
เราเราเป็นตัวละครหนึ่งไงเราก็ต้องแบบเข้าไปเป็นตัวละครนั้นดูว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมผมครับ
เราต้องแบบมีจิตวิญญาณ
อันนี้จะเปิดกล้องถ่ายทำเมื่อไหร่คะ
คิดว่าช่วงมกราครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนทำบทอะไรตกๆกันอยู่
อ่าแล้วจะได้ชมเมื่อไหร่คะฝากแฟนๆเลยค่ะฝากได้เลย
ก็คิดว่าจะได้ชมช่วงประมาณเดือนสี่เดือนห้านะคะแผนตอนนี้ก็ ฝากด้วยนะครับทุกคนตั้งใจมากๆครับฝากน้องๆฝากโปรเจกต์ฝากซีรีส์ที่ บทแตกต่างจากเรื่องอื่นแน่นอนค่ะฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปภาพนิ่งก่อนนะ